นี่เข้าไปอีกเอ้ยนี่มือดีกระได้ลายอยู่นะพอได้ครัวกินมีแต่ตรงง่ายปโอ้หลังจาก ่ายสบายดีมันนี่สิพากคนไปหาอ่าน,นี่อี้ยงอันนี้ใบายซองโมงแล้วเนาะอีเม์มาแต่หน้าสสวนไปสวนเราไปหาขุดจักระจันนี่คนขุดรุ่น่าสิได้หรือรเปล่าดูได้เจ้ถทายกาว วัดไายแม่บ้ใน้ทยได้แล้วไปจับเด้ได้เลย โอ้บยบ้าไรบ้าไรครั้งนั้น,นมันแตกแลย้ยนี่เข้าไปอีกทำทำทำตะแกรอีกออกาะหนกขอขอ่งกันทำถุงไหมเออหนาต้นบนทางพี่โอาปลาแล้วไม่ได้ไม่ได้มันแตกแล้ว เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วอละเดินเห่นเลย ตบาโจมบีนะตบตาขำตาสำการเียดตะปาเน่่ตบบญใหญ่จนกาลไม่ตกเคยย่ง่าย ไปเบิ่งแ <are> ้ข <pus vibrating> ุดแล้วไดเ้ย้งก็ได้งกายรูน่่าน่กย่านี่ก็บ่ากงนี่ก็ไดรยอยู่นะ ไปรัวกินมีติโตญ่ๆปุ๊มีติโตง่ายดูบ่หลังจากอาคาพนหาแตมาแตพุดลนพุดดักมาแตอาเง่าปลาดิซีมาทอด มันจะโตใหญ่ๆเลยน้ำอันนี้ถ้าเราจะเอิอ้นยู่บ้านค่อยเอิ้นจักรจันโมแมนเออจักรจันจักรจันอยู่ในหูนั่นแหละจะายกัตหลายคนน่าจะหูจกักนล่นแหละตอนตอนขุดบริษัท ลูกซาขนมาวัตารีนว่ใส่เกลือคบ่ใส่อันน้ํามันพืชบ่ละหมดแล้วทอดนี่แซ่บเอเนาะเอาจังไดฝากไลค์กติดตามเด้อฝากปกําลังใจขอเฮาเนาะ うん。